101กรองอากาศตันทำใบเทอร์โบเป็นงี้เลยเหรอ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมจุ้ยแอดมินเพจ ADM นะครับกัสซ่าเรสซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชม อีซูซุนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ 4JJ3 นะครับ คันนี้นะครับ อาจารย์อั้มปั่น dyno ดูนะครับ 3-4 รอบนะครับ แรงม้าไม่ขึ้นนะครับ เดิมๆมากับรถเนี่ยมีอยู่ 101 นะครับ ก็เลยเอาลงจาก dyno นะครับ มาเช็คใบหน้าเทอร์โบนะครับ ปรากฏว่านะครับ ใบหน้าเทอร์โบนะครับ บิ่นนะครับ เกิดสาเหตุเกิดจากกรองอากาศนะครับรถลูกค้าเป็นรถเดิมๆนะครับกรองอากาศลูกค้าตันนะครับ แล้วก็เศษฝุ่น เศษอะไรเข้าไปเต็มกรองอากาศเลยนะครับทำให้ใบเทอร์โบหน้าบิ่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทางช่างของเรานะครับ เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าลองขับขี่ดูนะครับ ลูกค้าชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามเพจของเราอยู่นะครับหมั่นตรวจเช็คกรองอากาศรถดูบ้างนะครับ ว่ามันสกปรกหรือยังนะครับ ขอบคุณที่รับชม ADM สวัสดีครับ